รุ่นนี้ซ่อมยากไหมช่าง
เราจะเอาออกลองดูนะฮะ นี่จะดังไหม เงียบกริบ พอใส่เข้าไปนะ นี่ครับตัวเจ้าปัญหาที่ว่ามันดังอ่ะ ที่ว่าเพื่อนๆเวลาขี่รถแล้วมันจะมีเสียงดัง ฟู่ฟู่หรือแบบมีเสียงเหมือนดังควัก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  นี่คือ ตัวนี้เลยครับลูกปืนข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับว่า มันเอาออกยังไงมาดูกันเลย เราก็ต้องใช้บล็อกนะครับเนี่ย บล็อกเบอร์ใหญ่ๆเงี้ยยิงเข้าไป หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า มันดังอะไรวะ ทำไมมันถึงดังจัง เนี่ยฮะ มันจะอยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหมลูกปืนไอ้สีแดงๆอ่ะ อาจจะภาพเบลอๆเนี่ยข้างในครับ แล้วก็ลูกปืนตัวหนอนตัวเนี้ย ที่ว่ามันทำให้ดัง เราก็จะมาเปลี่ยนกันเลยนะฮะ แล้วผมจะไปเอาออกก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งตัวช่วยนะฮะ เราจะมีตัวช่วยนะฮะก็ใช้ปากกานะฮะ หนีบตรงนี้นะ มันจะมีขอบอยู่ครับสองฝั่ง ขอบฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฮะเราก็จะ ให้มันล็อกอยู่ตรงนี้ นี่เราก็จะมีเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้กิฟมาส่องดูครับเนี่ยมันจะมีกิฟอยู่ เอาออกยากหน่อยนิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นห่วงอยู่ครับ เวลาถ้าเพื่อนเอาออกก็จะมีส่องดูนะครับอาจจะมองเห็นได้ ไม่ชัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกให้ดูทีนี้ไป ผมเอาขึ้นออกได้แล้วผมจะไม่ นี่ขึ้นเลยนะ เราก็จะมีตัวช่วยนะ
อ้าว
นี่ มันยังติดอยู่เดี๋ยวนะ นี่นะครับลูกปืนที่ตีออกอะ เนี่ยมันก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยทีเนี้ย นะฮะ ลูกปืนที่ตีออกที่มันเสียที่มันเสียงดังอ่ะ นะกับกิฟที่ผม ดันออกอ่ะ ลูกปืนนะฮะ นี่นะครับ สองตัวเนี้ย ที่เราเห็นตัวแดงๆฮะเนี่ย ซีนอันแดงๆ สองตัวเนี้ยตัวนี้กับตัวนี้ที่เราออกมาจากคาร์ดเมื่อกี้ เนี่ย ปึ๊บ เราก็จะไปเอาลูกปืนมาเปลี่ยนก่อนนะครับ น่าจะเจอกันใน EP 2 นะครับว่าเราจะใส่กับลูกปืนไปแล้วหรือวิธีใส่ลูกปืนจะต้องทำยังไง ไอ้กิ๊บล็อกเนี่ยมันจะล็อกไอ้นี่ไว้อย่างเงี้ย ข้างในอ่ะ เราก็มาง้างมันออกนิดนึงอ่ะแล้วผมก็จะ ดันออกพร้อมกับลูกปืนเลยนะฮะ เรามาลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้หรือตัวนี้มันดังกันแน่ นะผมจะลองใส่ด้วยเถอะ
ได้อะ
นี่ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนจะดังนะฮะเรามาพิสูจน์กัน นี่ไม่ดังนะครับตัวแรกไม่ดังมาดูตัวนี้ให้ นี่ตัวนี้เสียงดังกว่ามาดูใกล้ๆเนี่ย มาใกล้ๆอีกก็ได้ฮะ นี่เหมือนตัวนี้จะเสียงดังกว่าตัวนี้ ถ้าเราหมุนล้อเปล่าๆก็ยังมีเสียงแต่ สองตัวนี้คือตัวเจ้าปัญหา เรามาลุ้นกันนะครับเวลาเราใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไง